น่าแปลก สมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์นี้อยู่ที่ ศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ริมถนน แม่สอดเมยอยู่สามแยกแม่ระมาด ด้านขวามือเป็นคาถาบูชาพระสุพรรณกัลยา
บอกแล้วว่าเขาไปบอกก่อนแล้ว เขาเที่ยวไปบอกเขาบอกว่าเขาไม่สนใจหรอก แต่เขาเที่ยวไปบอกชาวบ้านเต็มเลย ไง
คาถาบูชานี้บางคนไม่ทราบว่าทำไมจะเรียกคาถาบูชา มันเป็นรหัสเรียกเหมือนกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนั่นแหละ เทพแต่ละองค์นั้นจะมีรหัสเรียกต่างกัน หลวงปู่โตนี่มีรหัสเรียกยาวหน่อย คาถาชินบัญชรนั่นแหละคือคาถาเรียกหรือบอกเสด็จหลวงปู่โต คาถาหลวงปู่ทวดสั้นหน่อย อันนี้คาถาพระเจ้าตากคาถา นี่คือคาถาพระนเรศวรคาถาพระเจ้าตาก จะยาวกว่านี้หน่อย นี่เป็นรหัสเหมือนรหัสมือถือเลยนะถ้าไม่พูดคาถานี้จะติดต่อไม่ได้